ฮือฮาไม่น้อยนะครับสำหรับการอัปเดตความพร้อมของสนามราชมังคลากีฬาสถานในศึกแดงเดือด The Match Bangkok Century Cup ที่กำลังจะเกิดขึ้นในเมืองไทย โดยคุณวินิจเลิศรัตนชัย ตัวโผใหญ่ของงานนี้อาสาพากองทัพสื่อมวลชนสายกีฬา บุกลุยสังเวียนแข้งแดงเดือดของไทย ที่ถูกเนรมิตกลายเป็น stadium tour เลยก็ว่าได้ ซึ่งเปิดฉากด้วยห้องแต่งตัวของทีมหงแดงลิเวอร์พูลที่สาวกเดอะค็อปเห็นแล้วต้องอึ้งทึ่งเสียวกันเลยทีเดียว ก็เล่น renovate ใหม่แบบยกห้อง มีการจัดล็อกที่นั่งให้นักเตะที่ดูแล้วงดงามโออาไม่แพ้แอนฟิลด์เลยนะครับ ส่วนห้องแต่งตัวของแมนยูผมไม่ได้ไปเก็บภาพมาฝากนะครับ เพราะว่าทางฝ่ายจัดนั้นขอไว้ เนื่องด้วยอยู่ระหว่างการปรับปรุง ยังไงถ้าปรับปรุงเสร็จแล้วจะเก็บภาพมาฝากแฟนๆอีกครั้งหนึ่งครับ จากนั้นคุณวินิตก็พาทุกคนนะครับเดินจากห้องแต่งตัวขึ้นสู่สนามตามเส้นทางที่นักเตะทั้งสองทีมต้องใช้ในวันแข่งจริง ซึ่งจะมีพรมแดงปูรับไว้ตั้งแต่ช่วงแรกจนถึงขอบสนาม เรียกว่าทุกคนต้องร้องว้าวเมื่อมีโอกาสสัมผัสพรมแดงที่หนานุ่ม ผืนใหญ่สั่งทำพิเศษ มีโลโก้ The Match ผุดให้เห็นอย่างชัดเจน ให้นักเตะซุปตาเดินเหยียบลงสู่สนามในวันแข่งจริง สมศักดิ์ศรีของยอดทีมจากเกาะอังกฤษเลยนะครับ ถัดไปเป็นซุ้มมานั่งสำรองของทั้งสองทีมที่วันนี้ต้องขอนำเสนอทั้งฝั่งแมนยูก่อน เพราะฝั่งลิเวอร์พูลนั้นยังไม่พร้อมนะครับ ชัดเจนเลยครับว่าสำหรับเก้าอี้ที่นั่งของทีมปีศาจแดงมาในแบบฉบับเดียวกับที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดจัดเตรียมไว้ให้พร้อม เหลือเพียงแค่รอลุ้นนะครับว่าซุปตาอย่างโรนัลโดจะเดินทางมาหรือไม่ส่วนเก้าอี้สีแดงในโซนติดกันจะเป็นของบรรดาแขก วี ไอ พี สโมสรและสปอนเซอร์ที่จะได้นั่งชมเกมแบบติดขอบสนาม และมาถึงไฮไลท์บัตรแพงสุดที่เรียกได้ว่าเคยมีกระแสดราม่าเกี่ยวกับเก้าอี้นะครับ แต่ใครจะเชื่อว่าฝ่ายจัดได้ปรับสภาพเก้าอี้ทั้งหมดด้วยการเอาผ้าดำมาคลุมกลายเป็นดูดีขึ้นมาในพริบตาครับ
ตอนนี้ผมมาอยู่ในโซนที่นั่งบัตรราคาสูงสุดเลยนะครับ สองหมื่นห้าพัน บาท ซึ่งถูกวางไว้บริเวณด้านหลังซุ้มสำรองของนักเตะทั้งสองทีมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามุมมองความชัดเจนของการชมการแข่งขันเนี่ยมันอยู่ในระดับไหนครับ
จากที่ผมได้ลองนั่งดูก็จะได้มุมมองประมาณนี้แหละครับ ได้ฟีลลิ่งในระดับสายตาที่จะได้เห็นนักเตะแบบใกล้ชิด แต่ไม่ทั่วถึงเหมือนบนอัฒจันทร์นะครับ แต่สิ่งพิเศษที่โซนนี้น่าจะได้รับนะครับ คืออาจได้สัมผัสมือนักเตะและการขอลายเซ็น เพราะอยู่ติดกับทางขึ้นลงสู่ห้องแต่งตัว อีกทั้งยังอยู่ด้านหลังซุ้มสำรองของนักเตะอีกด้วยนะครับ ดูแล้วงานนี้ใครดีใครได้ครับ
มาดูในส่วนของสภาพสนามเรียกได้ว่าหายห่วงครับ เรียบเนียนเขียวชอุ่มกับสายพันธุ์หญ้าพาสพารัมที่ทีมงานดูแลแบบประคบประหงม พร้อมใช้งานบวกกับเสาประตูใหม่ที่นำเข้าจากมาเลเซียได้มาตรฐานของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยนะครับ เช่นเดียวกับจอ แอล อี ดี ขนาดยักษ์ไว้ให้แฟนบอลในสนามได้ชมเกมระหว่างแข่งขันนะครับเผื่อใครพลาดจังหวะสำคัญ รวมถึงการติดตั้งจอ แอล อี ดี บนอัฒจันทร์รอบสนามทุกทิศทางสำหรับการโชว์ระบบมัลติมีเดีย แสงสีเสียงในวันแข่งขันจริง สิบสอง กรกฎาคม ใครมีบัตรแล้วไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ หากถูกใจคอนเทนต์นี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กระดิ่งติดตาม ช่องตั่วเฮียเขี่ยบอลกันด้วยนะครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ